ลองดูนะครับวันนี้ มือนี้สีลมหรือบ่ลม จัดไปครับวันนี้ <laughs> วันนี้มาสามลำ มาสามลำมาสามลำ รูเล็กๆ ในรอบ5 เดือน <laughs> ในรอบ5 เดือนที่มา อันนี้ รูสั้นรูเล็ก ลงไปอีกก็จะเป็น รูใหญ่ รูใหญ่รูลึก ดู สเต็ปผู้ใหญ่สง่า แวบแวบ นี่ยังไม่เท่าไรล็อกทรายเลยเนาะ ผู้ใหญ่ มีทรายเล็กๆ ทรายเล็กๆ ทางดีๆพวกไปกับเขาแบบ ซุ่มนี่ ชอบไปแต่ทาง แบบนี้ <laughs> เขาบอกว่าเสือภูเขามาปั่นทางเลี้ยวอ่ะมันก็ ไม่ใช่เสือภูเขาอ่ะ เป็นว่าผู้หญิงอ่ะ นี่คนนำทางเนี่ย ถ้าใครเอวแข็งๆก็มา เข้ารูครับ เอวจะได้ปรับสภาพได้เป็นเอวหวานๆจะได้เอวดี ติดอาหารมวนๆ แวบแวบนั่นนั่น <laughs> ไปไปไป โอ้ ว่าแต่เขา ไป แวบ ชมกันยาวๆ ตามไร่ตามป่า
จอดแค่เด้อนางเดือดว่าจุดนั้นหัวรอด จุดไหนล่ะ ถ้าตรงนี้ไหม
อย่าลืมปรับเกียร์นะครับ
โอ้เราไปแบบนี้เลย
แนน ได้หมดเลยนะ ทางดีๆไม่ไป เป็นยังไงเฮ้ยซุ่มผู้เฒ่าเนี่ย
นั่นเดี๋ยว
เป็นยังไง ทางดีๆไม่อยากไป
เอาไปเลย
<laughs>
เฮ้ย
เออ
เข้าแล้วทะเลเลย
เออ
เฮ้ยหัก
ทางดีๆไม่ไป ไปทางอย่างเงี้ย
โดนมันฮาโหดมันฮา
เออ ทางดีๆไม่ไปเลย
ไหน
เออ
อันนี้หู
เราก็จะไปลงรุ่นใหญ่ เราลงรุ่นใหญ่ของเอง แต่ว่าทางเรื่อยไปเนี่ย
อันนี้ลงวัดตี
มันจะตัน
กบลัดไปนี่เลย
ที่เขาออกไปมันจะมีหูแล้วก็โพกขึ้นไปมอง
แม่น ครับ
เนินสูงนี่น่ะ
แต่บรูทางไปไรเขาเนี่ย มันจะทำมันจะไปได้
ไปได้บ่วัดตี
ได้
บ่ได้แต่ว่าทางเนี่ย มันจะ ออกทะลุตรงนี้ครับมันจะเป็นทางตันที่เขาลู่ใหญ่บ่ได้
วัด ไปดูนี่ขึ้นไม่นี่
ไปเบื้องนี้ก่อนเขาไปหาวิธีออกไป
หาทางเดินไปเนาะ
ไม่หลงทางนะครับปรึกษากัน
หลงบ่หลงบ่หูแล้ว
ไป
วัดของเขาอยู่มานะเขา
คนเฒ่าเขาไล่เขาดุงเขาป้าไปแล้ว
อันนั้นเขามาสวน
เออ
คุณ
โอ้
อันนี้เรามาลำบาก
อันนี้มาลำบาก ดูดูดูเข้าไปดูดู
โอ้เยอะเลยเนาะ
เออนั่นแหละ แล้วก็ไป
บ่ได้บ่
อันนี้ฝึกทักษะการดำรงชีพในป่า จะทำยังไงให้อยู่รอด <laughs> ในเช้าวันนี้ ไปไหนไปนำได้หมด
โอ้ยขาพูดแบบนี้ ขาพูดแล้วไงจูงนะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นตะจูงก็จูงถ้าไม่เป็นตะจูงก็ไปอย่างเดียวขึ้นด้วย ขึ้นอย่างเดียว อ่ะได้ทางใหม่แล้วมัน เห็นว่าทางใหม่วะ <laughs> เอาใหม่ก็ใหม่ ดูเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเบิ่งเอา <coughs> เขาพามาเด้เนี่ยมันพาเขามาเด้เนี่ย ลำบากปานนี้ก็พากันมา ไม่ต้องกลัวยาง รั่วนะครับ ไม่ต้องกลัวรั่วว่ะ ปั่นได้ปั่นว่ะไม่จูง เสียของ <laughs> จูงดอกเสียของ <coughs> เป็นไงเนาะพ้นนำทางเนาะ
ลบไปลบมาเอาแล้ว เนาะ
ลงเลยแล้วทำไม
อันนี้คือมาบ่
บ่ได้มานำ อันนี้สำรวจเส้นทางเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่มาหลงทางนะ สำรวจเส้นทาง <laughs> เอาโลดกะว่าพากันมวน <laughs> เอ้ย จักพากันมาทำไม คนอื่นคนเขาเห็นเขาอยู่โซนน้ำหนาเนี่ยเนาะ
เขาไปในป่าอัน
ไปไปไป
ป่าบ่ ได้อยู่นะ
เขาบอกว่าอย่าถอย เดินไหนอย่างเดียว
ในร่องได้ก็ได้เนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้ ไปแล้วครับคนนำหนา ไม่หลงแน่นอนว่ะ ไม่หลง ยังไงก็ไม่หลง <laughs>
ลองเป็นยัง
ผู้ใหญ่บ้านพาลงก็จีว่าไงแล้วเนาะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านไม่รู้พื้นที่ยักจีว่าไงล่ะ <laughs> ลูกบ้านเชื่อว่าได้เลยแหละ
พาอยู่บ้านก็หลง
<laughs> โอเคได้แล้ว ดวกเลยทางลง ถนนปูด้วยทราย ปูด้วยทรายปูด้วยทราย เงี้ยว ติดเหงาไหม
มันเสียตรงนี้
ฮะ
ร่องนี่แหละ แต่ว่าทางมันสูงกว่าเขาเฉย
เนี่ย อันนี้สำรวจเส้นทางใหม่ครับเส้นทางเก่ามันเบื่อแล้ว
มันเนี่ยทาง ตรงเนี่ยปกติเป็นทาง ขึ้นไป
เดี๋ยว
น้อยขึ้นไปใช่ไหมนะที่หายเลยอ่ะที่นี่
เดี๋ยว <laughs> เจอเส้นทางแล้วเด้อ เจอแล้วมันไม่หลงหรอกแต่ว่าน้ำมัน เซาะ ดินล่องลึกเลย
ไปแต่ไข่ที่จอว่าไปถึงตัว
โอ้โห ไปไม่ได้เลย <laughs> อุ้ย โอ้โหโอ้ โห
เมียว่าบาดนี้จะพัดขี่จักรยานเสียบ แอลดีเลยว่า
ซัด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  โอ้ เพลงมื่นเนาะ เฮ้ยเฮ้ย ไปไป อู้ย สะใจ แม่ สายเยอะ มาเรื่อยมาเรื่อย ของแท้ของแท้ ไม่ล้มไม่ล้ม ยังตายออกยังตายออก ห้ามเปลี่ยนเส้นทางนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนเส้นทางเมื่อไหร่ คุณจะไปไม่รอด เปลี่ยนเส้นทางเมื่อไหร่คุณจะไปไม่รอด พอพักกับพักเด้อ
ไม่เชื่อ
สวมก็อยากมาบ่
เขาให้มาเขาห้องให้ตามเขา
เออ ยันเขามาถามว่าร้อยอีก เออ เป็นยังไง
เดี๋ยวตีล้มเนี่ยดอก เขามาให้ไปเขามาเขาเรื่องเขาห้องตามเขา
เออ ให้น้ำนิดหน่อย
เด็กหน่อย
ทีมเราก็จะประมาณนี้แหละครับ
โอ้คือบ่มีคนสมัครหรอกเด้อ นะ
บ่มีคนเลย
เอาเส้นทางมันนี่มีจริงเนาะ
เออ
เขาจะเสียภูเขา
นี่แหละ meeting ของ
เออชุมพวงว่ะ
ชุมพวงปี ปลายปี เดือนธันวา
สนุกดี
คุณขาแรง ไปยังบ่ถามมูเลย
แนวของซ้ายเนาะ
ใครแต่บ่ส่วนมาซะ
ก็เลยมาชวนเกียรติจน นั่นวะ
ไม่อยากชวนมาเลย
โอ้เอาลูกลงให้ชอบสาวชอบหลายมาลูกเสียเสียงนะ เอ๊ะมือหลังบ่ลงให้ดอกเด้อ
บ่มีค่าเราอะ
มา
ใครเนี่ยมาเจอทางดีแล้วอ่ะ เจอทางดีแล้วใครเนี่ยใครเนี่ย
นาเดือนนานะ